สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น หมกง่ายๆในหม้อไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำช้อนส้อมนะคะ มาขูดหน่อไม้ให้เป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ หน่อไม้ที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นหน่อไม้สดต้มสุกค่ะ เราซื้อมาจากตลาดเลยนะคะ ไม่ได้ต้มเองค่ะ หลังจากนั้นก็นำหมูสามชั้นนะคะ มาหั่นให้เป็นชิ้นๆค่ะ หลังจากหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ ส่วนผสมของเครื่องแกงก็จะมีตะไคร้พริกแห้งแล้วก็หอมแดงค่ะ โขลกรวมกันให้ละเอียดนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้เลยนะคะ โขลกเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเครื่องแกงนะคะ ลงมาผัดในกระทะนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ หลังจากผัดหมูจนหมูเริ่มสุกนะคะ ก็ใส่น้ำย่านางลงไปค่ะ น้ำย่านางที่ใช้วันนี้ก็ประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ ใส่แค่พอท่วมก้นกระทะค่ะ รอให้น้ำเดือดสักพักนะคะ ก็นำหน่อไม้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ ปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ หรือผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ เป็นน้ำปลาร้าแบบขวดค่ะ ซึ่งเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่น เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นปลาร้าแรงๆนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นใส่ข้าวเบือลงไปค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีข้าวเบือเราก็จะใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนนะคะ เพราะว่าง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ลงไปค่ะ หรือว่าใบแมงลักนั่นเองนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นในหม้อ ทำได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องห่อใบตอง ไม่ต้องหาใบตองให้เสียเวลาค่ะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ หมกหน่อไม้ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยวินฟินเวอร์ไปเลยค่ะ